สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่แม่สงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ครูก้อยพบแพทย์เทปนี้นะคะ ยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอคนสวยค่ะ แพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง จี เอฟ ซี Clinic หรือหมอมิ้งค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คำถามในวันนี้ค่ะคุณหมอเป็นคำถามของคนมีบุตรยากแบบ basic basic ค่ะ
อืม
เอาแบบท้องธรรมชาติกันบ้างเรื่องของนับวันไข่ตกอะไรยังไง
โอเคค่ะ
แต่ก็จะมีคำถามที่ถามกันมาเยอะเลยค่ะ บางคนไข่ตกเร็ว บางคนไข่ตกช้าไม่ได้ตกตามทฤษฎี
อืม
Day สิบสี่ ของรอบเดือนจึงอยากจะถามว่าถ้าไข่เราตกเร็วไป
อืม
หรือว่าตกช้าไปมันส่งผลต่อการที่ทำให้เราท้องยากหรือเปล่า
อืมก็จริงๆการเอานับไข่ตกก่อนการนับไข่ตกเหมือนไม่แน่ใจหมอเคยเคยพูดพูดไปบ้าง
ค่ะ เคยเคยมีอยู่หนึ่งเทปแล้วเรื่องของวันนับไข่ตกอ่า
ใช่ไหม อ่าก็คือให้ให้นำความยาวรอบเดือน
ค่ะ
ลบด้วยสิบสี่วันเราจะได้วันไข่ตก
อืม ค่ะ
อ่าอย่างเช่นรอบเดือนเรายาวสามสิบวัน
ค่ะ
ลบสิบสี่ค่ะเราจะตกวันที่สิบหกของรอบเดือน
อันนี้คือตามทฤษฎี
อันนี้ใช่ใช่ทีนี้ถามว่าถ้าเอ้ยถ้าถ้าคนรอบสั้นไข่ตกเร็วกับคนรอบยาวไข่ตกช้ามีผลอะไรไหมจริงๆไม่ได้มีผลในในแง่ของการมีบุตรนะก็คือตราบใดที่มีไข่ตกอะค่ะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้เสมอแต่ทีเนี้ยคนที่รอบสั้นหรือมันยาวผิดปกติเนี่ยมักจะมาพร้อมกับความแปรปรวน
อื ม ของฮอร์โมน
ใช่ซึ่ง
เดี๋ยวต้องถามคุณหมอก่อนว่าสั้นแค่ไหนผิดปกติ ยาวแค่ไหนผิดปกติ
ถ้าตามทฤษฎีเลยนะคือสั้นคือยี่สิบแปดบวกลบเจ็ดอะค่ะ
ค่ะ คือ ยี่สิบแปดอะคือเป็นสิ่งที่สุขภาพดี
อ่าใช่
ถ้าเกิดคุณลบไปเจ็ด
อ่าก็คือ
แสดงว่าคุณ ยี่สิบเอ็ด วันมาที
อืม
หรือคุณบวกไปเจ็ดได้เท่าไหร่คะหมอยี่สิบแปดสามสิบประมาณนั้นประมาณ
สามสิบสามสิบห้า
สามสิบห้า วัน
<laughs> เออ
ประจำเดือนมาที อันนั้นเริ่มที่จะผิดปกติแล้ว
ผิดปกติละ อืมแต่ว่าจริงๆรอบสั้นที่ที่หมอเจอในในส่วนใหญ่คนไข้ที่มาปรึกษามักจะไม่ได้โอ้โหสั้นถึงยี่สิบเอ็ดวันหรอกก็จะอยู่สักยี่สิบสี่
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้าก็เริ่มเริ่มสั้นแล้ว
อืม ค่ะ
อันนี้มันก็จะทำให้คนไข้ detect ยากว่าเออตกลงเราไข่ตก
ตกวันไหนนะอืม
เออมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือพวกที่รอบยาวเนี่ยมักจะเจอในภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังหรือ พี ซี โอเอสก็เป็นสาเหตุหนึ่งใช่พวกนี้เลยคำนวณไข่ตกยากบางทีคำว่ายาวของเขาเนี่ยบางทีอา
อืมพีซี โอเอส อีกแล้วอืม
day สิบ สิบแปดก็ยาวแล้วบางคนไป
อืม
day ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรอย่างนี้ก็มี
ส่วนใหญ่ปัญหาส่วนใหญ่ยาวมากกว่านะคะ
อืม
ที่เคยเห็นคือไอ้รอบสั้นน่ะ
อ่า
น้อย น้อยคนที่จะสั้นๆนะคะแต่ว่าไอ้ยาวๆเนี่ยเยอะนะคะไม่ใช่แค่สามห้าบางคนแบบสองเดือน
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช
สามเดือน
่
จนกระทั่งมาถามว่า แล้วฉันไข่ตกวันไหน ฉันนับยังไง ฉันไม่มีประจำเดือนมาสามเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอ
<laughs> ถ้าเป็นแบบเนี้ยจริงๆไข่ไม่ค่อยตกนะ
คือจริงๆคุณไม่ต้องนับเพราะคุณไข่ไม่ตกเปล่าอืม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วการที่คนเราผู้หญิงเราประจำเดือนมาไม่ได้แปลว่าไข่ตกทุกครั้งอืมนะนั้นในในลักษณะของรอบเดือนที่ยาวเกินสามสิบห้าวันเช่นสี่สิบวันมั่งสองเดือนมั่งแล้วมันมาแบบนิดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ กระปิดกระปอย
อันเนี้ยไข่ไม่ค่อยตกหรอกอ่ามันเลืยทำให้การอ่านับวันของคุณยากหรือแม้แต่กระทั่งเทสปัสสาวะตรวจไข่ตก
อ ม ก็ไม่เจอ แอลเอช
ใช่ใช่
คือเจอ แอล เอช ในที่นี้ต้องเจอเข้มเท่ากันนะ ถึงจะบอกว่าไข่จะตก
อืม อืม
บางคนเจอแบบสองขีดจางๆเหมือนกับ test ฮอร์โมนท้อง
จางๆอ่า
อันนี้ไม่ใช่นะ ต้อง test แบบเข้มเท่ากันนะ ถึงจะบอกว่าไข่ตก อ่ะสมมติยกตัวอย่างครูก้อยแล้วกันค่ะ เอ่อ เป็นคนรอบเดือนยาว ประมาณสามสิบห้าถึงสามสิบหก
อืม
วัน ตัวเองมีปัญหา พี ซี โอ เอส นะคะ
อืม
แต่ test เจอไข่ตกทุกเดือนนะคะหมอ
อ่า
เดือนบางเดือน สิบสี่ บางเดือน สิบห้า บางเดือน สิบแปด ก็เลยมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ไอเดือน สิบแปด อ่ะ มันจะทำให้ไข่เราแบบคุณภาพมันไม่ดีหรือเปล่า มันไปตกช้า
อืมคือถ้าถ้าในแง่คุณภาพนะไม่ไม่ไม่น่าจะมีผลเออก็คือยังไงก็มีมีไข่ตกลงมาแหละเออแต่
อืม ค่ะ
สั้นยาวไม่ได้บอกคุณภาพเออแต่ว่าคุณภาพดีไม่ดีอาจจะเป็นที่ตัวตัวโรคของเราที่เราเป็นอยู่แล้วเอออย่างนั้นมากกว่าอืม
อื ม อื มโอเค สบายใจได้นิดนึง แสดงว่าตกก่อนถ้า
<laughs>
test เจอว่าตก มันก็คือยังใช้งานได้
อืม
หรือว่า test ว่ามันตก late ออกไปช้าออกไป มันก็ยังใช้งานได้เพราะมันตก แต่ถ้ามันจะใช้ไม่ได้
ใช่
มันก็อยู่ที่ตัวเราเองว่าคุณภาพไข่จริงๆในตัวเรา
อ่า
อันเนื่องมาจากสืบเนื่องมาจากตัวเราเอง ความอายุของเราหรือโรคของเรามากกว่าที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่า ไข่ใบนั้นจะติดหรือไม่ติดใช่ไหมคะหมอ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วไข่ที่ตกเราจะทราบได้อย่างไรว่ามันมีคุณภาพดีไม่ดี
อืม
อันนี้เอาคนท้องธรรมชาติเลยนะหมอแบงค์เลย
อันนี้นะ
ไม่มีการไปเช็คไปเห็นอะไรทั้งสิ้นจากการอัลตราซาวด์ใดๆค่ะ
เอาจริงๆไหมไม่รู้เลย
ก็แสดงว่าตอบไม่ได้เลย
อืมแม่
บางคน test มาสองขีด เอ๊ะทำไมไม่
ไม่ท้อง
ไม่ท้องไข่ตกทุกเดือน
อืม
ทุกเดือน ทุกเดือน เอ๊ะทำไมไม่ท้อง มันตอบไม่ได้เลยใช่ไหมหมอ
ใช่แม้กระทั่ง IUI
ค่ะ
อ่าเพราะว่า IUI เราต้องมา test ว่าเออเรากินยาไปละไข่ใบนั้นเนี่ยโตมาตามเกณฑ์หมอไหมเออ
ค่ะ เห็นแล้วนะเห็นไข่แล้วนะ
ใช่ขนาดเช็คด้วย
ขนาดโตแล้วนะ เออแล้วก็บังคับให้ตกด้วยนะ
<laughs> ทำ อืมทุกอย่างเป๊ะมากทำไมล่ะอัตราการตั้งครรภ์ของ
อืม
IUI มันยังอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่สามารถประเมินคุณภาพของไข่ใบนั้นได้เลยว่าตกมาแล้วจะดีไหมจะผสมไหมจะไปต่อได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อื ม เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งอัลตราซาวด์มองเห็นด้วยตา ก็ไม่สามารถที่จะบอกหรือประเมินคุณภาพของไข่ได้
ไข่ได้อืม
แต่ว่าถ้าเราจะรู้ได้นี่คือจะต้องเข้ากระบวนการเด็กหลอดแก้วแล้ว
อืมอืมใช่ค่ะใช่
ถูกไหมคะ ต้องเริ่มเริ่มดูดมันออกมาแล้วเพราะฉะนั้นคนท้องธรรมชาตินี่คือยิ่งยิ่งบอกไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องนับวันไข่ตก
ดูดออกมาก่อน แบงค์เลยอ่ะอืม
เอาเป็นว่าเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ก็คือนับวันไข่ตกให้เป็น test ฮอร์โมน แอล เอช ร่วมด้วย แล้วก็ปฏิบัติการ เอ่อ featuring ให้ตรงวันแล้วกัน แล้วก็ก็จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้อง ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คนที่ท้องธรรมชาติก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไข่ตกช้าไข่ตกเร็วเอาเป็นว่าให้โฟกัสไปที่คุณภาพของไข่มากมากกว่านะคะ ตกตกวันไหนถ้ามันตกถ้ามันคุณภาพดีมันก็มีโอกาสติดได้นะคะ
อืมอืมอืมถูก
วันนี้ครูก้อยก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลความรู้ดีๆนะคะ จากคุณหมอมิ้งมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ